ค่ะกลับเข้ามาช่วงหนึ่งของรายการรู้ทันประเทศไทยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับสวประสานมฤคพิทักษ์นะคะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมตอนนี้คุณประสานอยู่ในสายแล้วค่ะคุณประสานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่ใช่ไม่ใช่สสนะครับเป็นสว
สวค่ะสวประสานมฤคพิทักษ์ค่ะค่ะ
ครับครับ
เอ่อเรียนถามความคืบหน้านิดนึงค่ะพอดีเกี่ยวกับเรื่องของพรบนิรโทษกรรมเนี่ยเอ่อเห็นความเห็นของสวเนี่ยมีหลายความเห็นได้มีการพูดคุยกันหรือยังคะว่าความเห็นของวุฒิสมาชิกเลยที่เป็นความเห็นใหญ่ของวุฒิสมาชิกเนี่ยจะเสนออะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ในความเป็นจริงไม่ได้มีการคุยกันเพื่อให้มีข้อยุตินะครับก็เป็นเรื่องของเฉพาะตัวเพียงแต่ว่าความเห็นของคุณไพบูลย์นิติตะวันของคุณสมชายแสวงการและของผมเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ไปในลักษณะที่มันใกล้เคียงกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีการประชุมกัน ชนิดเป็นทางการว่าเรื่องนี้จะเอายังไงไม่มีครับ
อ๋อ ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะ
คือเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่มาจะมาประชุมกันว่าจะหาข้อยุติครับมัน
อืม
ความเห็นมันต่างกันอยู่แล้วครับ
ค่ะที่บอกว่าเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันในจุดไหนบ้างคะคุณประสานคะ
คือคือคุณสมชายแสวงการกับผมเนี่ยเห็นว่าในระยะนี้เนี่ย มันบรรยากาศมันไม่เหมาะสมไม่เอื้ออำนวยเพราะเหตุว่าบรรยากาศมันเกิดขึ้นท่ามกลางความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
คือในขณะที่อยากจะออก กฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรกหรือพรบเนี่ย เพื่อที่จะ นิรโทษกรรม แล้วก็มีการยกเว้นคนที่สั่งการแต่ว่า ในความเป็นจริงก็คือ เขาก็มีการดักทางไว้ ว่าไม่มีผู้สั่งการเช่นคำ
ค่ะ
สัมภาษณ์ของคุณก่อแก้วพิกุลทอง
ค่ะ
หรือ หมอเหวงโตจิรการเขาก็บอกว่าคุณทักษิณไม่ได้สั่งการอะไร
อืม
คุณก่อแก้วเขาก็บอกไม่ได้
นักการเมืองไม่เกี่ยวอ่า
ไม่มีนักการเมืองมา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นสิ่งอำพรางที่ทำให้เห็นภาพว่าเอ๊ะตกลง การสั่งเผาการเผาบ้านเผาเมืองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครสั่งการ เพราะฉะนั้นเวลานำเสนออะไรออกมาเนี่ยมันก็คือสังคมควรจะรู้เท่าทัน
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นคนละอย่าง
ค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกกล่าวกับสังคมไว้ว่า สำหรับผมเองกับคุณสมชายแสวงการเนี่ยคิดว่าบรรยากาศแห่งความไม่ไว้วางใจที่มีใน เวลานี้เนี่ยมันครอบมันครอบงำสังคมอยู่เพราะฉะนั้นจะออกกฎหมายจะอะไรเนี่ยก็มีความไม่ไว้วางใจเป็นพื้นฐานดังนั้น ก็ควรจะชะลอไว้แล้วก็ปล่อยให้ กระบวนการยุติธรรมดำเนินไป คือใครที่ขึ้นศาลอาญาคดีก่อการร้ายใครที่ ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่วัดพระแก้วใครที่เผาศาลากลางอะไรต่างๆเนี่ยศาลเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืมซึ่งแนวทางของคุณประสานเนี่ยก็ไปสอดคล้องกับแนวทางของคุณนิชาหิรัญบุรณทุวธรรมด้วยใช่ไหมคะ
สอดคล้องกันครับเพราะว่าคุณนิชาเนี่ยเห็นว่าการจะนิรโทษกรรมอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่หยวนหยวนกันไปไม่ใช่เรื่องที่จะนะเกี้ยเสียกันไปแต่เป็นเรื่องที่ควรจะให้บทเรียนคือหมายความว่าสังคมควรจะมีการแยกแยะถูกผิดว่าอะไรถูกอะไรผิด ถ้าหาก เหมารวมเหมาเข่งไปทั้งหมด นะก็แปลว่าเราอนุญาตให้คนที่ทำผิดคนที่เผาบ้านเผาเมืองคนที่ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คนที่เผาศาลากลางเขาสามารถทำผิดได้อีกก็แปลว่าสังคมไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้น มันต้องมีคนรับผิดชอบว่าความผิดที่เกิดขึ้นสูญเสียมากมายทรัพย์สินสี่ศาลากลางจังหวัดก็ตามนะ
ค่ะ
ราชประสงค์
ค่ะ
เกิดความเสียหายด้วยการเผาแล้วนอกจากนั้นยังเผาอีกหลายที่นะที่สยามสแควร์
อืมเซ็นเตอร์วันก็มีค่ะอืมค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่ควรจะมีคนรับผิดชอบมันต้องมีคนออกมารับผิดชอบว่าใครและใครเป็นคนทำและจะต้องรับผิดชอบกันอย่างไรไม่ใช่ปล่อยให้ เหมาเข่งกันไปว่าตกลงเลิกแล้วต่อกันนะถ้าทำอย่างนี้ก็แปลว่าคนทำผิดก็ไม่ต้องรับผิดวันข้างหน้าก็ไม่มีความสำนึกว่าจะต้องทำผิดเมื่อ วันข้างหน้าเผาอีกก็นิรโทษกันอีก นะฆ่าสังหารอีกก็นิรโทษกันอีกเราไม่เห็นด้วยในจุดนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าทางด้านของฝากฝั่งรัฐบาลเองหรือว่าทางฝั่งนปชเสื้อแดงเองเนี่ยเขาก็ยืนยันเลยว่าโอ้โหถ้าเกิดสมมติว่าไปทำตามข้อเสนอแนะของคุณนิชาที่บอกว่าจะต้องรอผ่านการพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ความจริงก่อนมันช้า ทำไมเขาถึงบอกว่ามันช้าคะคุณประสานในเมื่อมันจะได้ให้สังคมเห็นว่าเออความจริงคืออะไรคนผิดคนถูกคือใครอะไรยังไงบ้างแล้วค่อยนำไปสู่การนิรโทษกรรมทำไมเขารอไม่ได้คะ
คือตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ เขาเห็นภาพว่าศาลตัดสินคดีออกมาแต่ละคดีเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีการสั่งคุกชื่อปริญญาใช่ไหมครับก่อนหน้านั้นก็คือบัณฑิตสิทธิทุมเนี่ยฮะ
ค่ะ อืมอืม
ที่เป็นบุคคลสำคัญของนปชเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาดูแล้วว่ามันจะต้องมาถึงตัวแน่ๆในเมื่อความผิดมันมีจริง
อื ม ค่ะ
สิ่งที่ เป็นภาพเคลื่อนไหวมันปรากฏชัดใน ในวิดีโอใน YouTube เนี่ย
ค่ะ
มันก็เคลื่อนเข้าใกล้ตัวทุกขณะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะเอาตัวรอดให้ได้ก็คือต้องออกพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ
มันจะได้ พ้นผิดยกพวงกันไปเลย
อืม
เขาก็เลยรีบเคลื่อนไหวด้วยวิธีการต่างๆใช้วิธีการกลุ่ม ยี่สิบเก้า มกราบ้างใช้กลุ่มนิติราษฎร์บ้างใช้ดร.อุกฤษมงคลนาวินบ้างใช้นปชบ้างกระทั่งล่าสุดนี่ก็มี กฎหมายสองฉบับโดยคุณเจริญ
จันโกมล
นะฮะซึ่งเป็นรองประธานเนี่ยนะฮะเจริญจันโกมลเนี่ยเป็นฉบับประชาชนกับอีกฉบับหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความพยายามคือถ้าไม่ไม่เร่งรีบมันก็จะมาถึงตัวหมายความว่า
ค่ะ อืม
คุกตารางมันใกล้ตัวเข้าไปทุกขณะเขาก็เลยต้องออกมาในทิศทางนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะในความเป็นจริงเนี่ยที่เขาจับกันพันกว่าคดีเนี่ยนะฮะพันกว่าคนเนี่ย
อือฮึ
ก็ประกันตัวไปแล้วใช้เงินหลวงประกันได้ซ้ำไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์
อืม ค่ะ
เหลือติดคุกจริงๆสามสิบกว่าคนในเวลานี้นะครับแล้วก็รอศาลสั่งอยู่เวลานี้
อืม ค่ะ หรือเป็น
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเป็นจริงไอ้ความเป็นจริงตรงเนี้ยมันแทงใจคนที่ทำผิด
ค่ะ อืม
แล้วมันก็เห็นว่าภัยเข้าใกล้ตัวเองก็เลยต้องหาวิธีที่จะให้ตัวเองรอดจากการ
อืม
ถูกรอดจากความผิดที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม มิน่าล่าสุดค่ะ
ฮัลโหล
ล่าสุดคุณประสาน
ฮัลโหล
นายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำนปชแล้วก็ถูกคดีก่อการร้ายด้วยเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้เลยบอกไม่ได้ต้องออกเป็นพรกนิรโทษกรรมเท่านั้นต้องออกเป็นพรกเท่านั้น
ฮัลโหล
มีนัยยะอะไรไหมคะ
ครับครับว่าว่าไงนะครับโทษไม่ได้ยินชัดฮะ
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ออกเป็นกฎหมายฉบับอื่นไม่ได้นิรโทษกรรมต้องออกเป็นพระราชกำหนดเท่านั้นต้องออกเป็นพรกเท่านั้นมีนัยยะอะไรไหมคะ
นั่นแหละเขาเขาเขาเป็นเขาเป็น ทางแกนนำนปชเนี่ยเขามีลักษณะผูกขาดความถูกต้องไง เขาเขาถือว่าเขาเท่านั้นที่สามารถที่จะผูกขาดความถูกต้อง
ค่ะ
ได้โดยเขาก็ไม่สนใจ ว่ากฎหมายเนี่ยพรกเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องเร่งด่วน
อืม
ถ้าไม่เร่งด่วนมันออกไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะออกเป็นพรก
ค่ะ
เพื่อ ตามใจเขาเนี่ยก็จะต้องมีคนฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ให้ตีความอืม
บอกมันไม่เร่งด่วนอ่ามันก็ต้องไปว่ากันในศาลรัฐธรรมนูญอีกเพราะว่ามันมีแง่มุมที่สามารถจะพิจารณาได้ว่ามันไม่เร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเอาอะไรมาบอกว่าเร่งด่วนถ้ามันเร่งด่วนมันต้องเป็น
อืม
เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องที่ถ้าเผื่อไม่ช้ากว่านี้จะเป็นจะตายมันถึงจะเร่งด่วนอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ อืมแล้วที่สำคัญเนี่ยณัฐวุฒิใสยเกื้อเองก็มีคดีด้วยไม่ใช่เหรอคะคดีก่อการร้ายเนี่ยสำคัญเลย
เอาเขาก็มีคดีติดตัวด้วยอย่างที่รู้กันนะครับ
มันสมควรไหมคะที่จะมาเสนอกฎหมายออกนอกหน้าขนาดนี้
ก็ก็นี่แหละฮะมันเป็นการดิ้นรนของคนที่ทำผิด
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงสมควรนะไม่สมควรแต่ทำยังไงได้ในเมื่อเขา
อืม ค่ะ
นะฮะเขาเขาคอเขาพาดเขียงอยู่เนี่ยเขาก็ต้องหาทางที่เอาจะเอาคอออกจากเขียงให้ได้
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของของคนอันนี้เข้าใจได้ฮะผมผมสามารถเข้าใจได้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ
ค่ะ อืมคุณประสานคะแต่ว่าถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์ของก่อแก้วแล้วเนี่ยความรู้สึกดิฉันเนี่ยคือสงสารทั้งพี่น้องเสื้อแดงเองที่ไปร่วมชุมนุมแล้วก็บางคนอาจจะหลงผิดในการที่ถูกปลุกปั่นยุยงปลุกระดมแล้วก็ทำผิดกฎหมายอาญาขึ้นมาเนี่ยคำให้สัมภาษณ์ของก่อแก้วพิกุลทองแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนเสื้อแดงที่เขาไปชุมนุมเนี่ยเขาคิดได้บ้างไหมคะที่บอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวนะแกนนำไม่เกี่ยวนะการเมืองไม่เกี่ยวบรรดา มวลชนที่ไปเนี่ยทำกันเองหมดเลย
ผมว่าผมว่าวิจารณญาณของของมวลชนเสื้อแดงก็คงจะมีอยู่นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าไอ้คำพูดที่ว่าเผาเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบเองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็อยู่ใน YouTube
อืม
คำว่า พี่น้องครับ หนึ่งล้านลิตรน้ำมันหนึ่งล้านลิตรหนึ่งล้านขวด
อืมอืม
เผากรุงเทพให้เป็นทะเลเพลิง
ค่ะ
มันก็อยู่ใน YouTube
อืม
คำว่าพี่น้องครับเกิดเหตุขึ้นให้ไปรวมกันที่ศาลากลางตัดสินใจได้เลยมันก็อยู่ใน YouTube สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นประจักษ์พยานที่มัน ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ
มันจึงเป็นสิ่งที่มันค้ำคอเขาอยู่ไงครับ
ค่ะอืม
ฮ่าฮะเมื่อค้ำคอเขาอยู่เขาก็จำเป็นต้องออกอาการอย่างที่เราเห็น
ค่ะ ค่ะคุณประสานคะคำถามสุดท้ายค่ะถามว่าแล้วท่าทีของทางวุฒิสมาชิกเนี่ยจะมีอะไรดำเนินการต่อจากนี้เกี่ยวกับเรื่องของการนิรโทษกรรมบ้างคะ
ครับครับ คือผมทางผมทางคุณสมชายก็ยืนหยัดยืนยันว่าเวลานี้เนี่ย นะฮะ
ค่ะ
บอกผ่านไปถึงรัฐบาลว่า บรรยากาศไม่เหมาะสม
อืม
คือจะจะเสนออะไรมาสังคมก็ไม่ยอมรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปตามปกติและกระบวนการยุติธรรมเนี่ยศาลเขามีการแยกแยะอยู่แล้วว่าใคร
อืม
ชุมนุมโดยบริสุทธิ์ใจใครที่ไม่ได้ก่อการร้ายใครที่ไม่ได้ต้องคดีอาญาไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองเขาก็มีการประกันตัวกันไปแล้วก็สู้คดีกันไปซึ่งพันกว่าคนก็มีการประกันตัวไปเรียบร้อยโดยเงินของรัฐบาลเงินภาษีของประชาชนด้วยซ้ำไปส่วนใครที่ทำผิดจริงใครที่สังหารเจ้าหน้าที่ใครที่ยิงระเบิด
ค่ะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อะไรต่างๆเหล่านี้มันมันมีหลักฐานปรากฏชัดก็ต้องว่าไปตามรูปคดีเพื่อที่จะดำรงความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมไว้ นะแยกผิดแยกถูกให้ชัดเจนแล้วสังคมได้เรียนรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมสมควรทำอยู่แล้วดังนั้นผมไม่เห็นทางอื่นนอกจากเวลาที่ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งผมไม่ทราบอาจจะสองปีสามปีห้าปีนะแล้วมันคลี่คลายด้วยตัวของมันเองในเมื่อเหตุการณ์มันค่อยๆคลี่คลายไปในในทิศทางที่ ที่ที่หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมา
ค่ะ
ออกกฎหมายนิรโทษกรรมโดยอำพรางความต้องการที่แท้จริงไว้ว่าของจริงเนี่ยมันไม่ใช่ การนิรโทษกรรมให้กับ มวลชนแต่มันเป็นการ ปลดล็อกให้ตัวเองพ้นผิดนะครับอันนี้ก็เป็นแง่มุมของผมครับ
ค่ะเห็นว่าทางวุฒิเอ่อทางทางด้านของกลุ่มคุณประสานเนี่ยจะมีการจัดเสวนาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมด้วยใช่ไหมคะ
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็เราเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทั้งคุณนิชาหิรัญบูรณะและเราก็เชิญ ทั้งสองฝ่ายนะครับดรสมดรวรเจตน์ภาคีรัตน์กลุ่มนิติราษฎร์เราเชิญดรบรรเจิดสิงคเนติเราเชิญคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและเราก็เชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ภาคีรัตน์อืม อือฮึ ค่ะ คุณจารุพงศ์
ขณะเดียวกันเราเชิญทางสายพันธมิตรเนี่ยเราเชิญอาจารย์พิภพ
อืม อ๋อ
ธงชัย
ค่ะ
ทางสายนปชเราจะเชิญคุณ ณัฐวุฒิใสเกื้อหรืออาจจะเป็นคนอื่นเช่นเป็น
อืม
คุณธิดาถาวรเศรษฐ์หรือเป็นคุณก่อแก้วพิกุลทองแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เราจะเชิญฝ่ายละหนึ่งต่อหนึ่งคือรัฐบาลกับฝ่ายค้านอย่างละหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ
เชิญนักวิชาการสายนิติราษฎร์หนึ่งแล้วก็สายกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์อีกหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วทางพันธมิตรกับนปชเนี่ยก็อย่างละหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ โดยมีคุณนิชาหิรัญบุรณะจะเป็นเอ่อเป็นบุคคลที่ร่วมด้วยครับ
ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาที่ไหนคะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ที่วุฒิสภาครับ
ที่วุฒิสภา
ห้องรับรองหนึ่งสองของอาคารวุฒิสภาครับ
ค่ะ
คุณนิชาหิรัญบุรณะจะเป็นเป็นคนปาฐกถานำเพราะว่าเธอเป็นผู้ที่
อืม
มีประสบการณ์สูญเสียสามีโดยตรงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณประสานมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนั่นคือมุมมองความคิดเห็นของวุฒิสมาชิกนะคะคุณประสานมฤคพิทักษ์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยอีกท่านหนึ่งนะคะเราจะไปพูดคุยกับดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตรองคณบดีคณะพัฒนาสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมกันค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วดรพิชัยสวัสดีค่ะ ดรพิชัยสวัสดีค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวรอสายจากดรพิชัยสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะแต่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าดิฉันว่าก็น่าสนใจนะคะสำหรับในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ทางวุฒิสมาชิกนั้นวุฒิสภานั้นเนี่ยจะได้มีการเชิญตัวแทนจากแต่ละฝ่ายนะคะซึ่งถ้าจะมีการพูดคุยกันทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการดีกว่าไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายนปชพันธมิตรเองหรือว่ารัฐบาลกับฝ่ายค้านแล้วก็รวมทั้งนักการเมืองในฝ่าย ในฝ่ายของกลุ่ม นิติราษฎร์นะคะแล้วก็กลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ก็ตามเนี่ยจะได้มาระดมความคิดเห็นกันว่าตอนนี้เนี่ยมันควรจะเดินไปทางไหนกันแน่เพื่อจะได้แก้ปัญหาความขัดแย้งในบ้านเมืองได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะพูดคุยกันได้เนี่ยมันก็ต้องมีความจริงใจให้กันนะคะ จริงๆควรจะพูดกันเลยว่าจะนิรโทษกรรมเนี่ยตกลงควรจะต้องมีอะไรเริ่มก่อนนิรโทษกรรมไหมนิรโทษกรรมไปแล้วทำเพื่อใครทำเพื่อคนคนเดียวหรือว่าทำเพื่อคนส่วนใหญ่ทำแล้วจะเกิดความปรองดองที่ทุกฝ่ายคาดหวังหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะตอนนี้เราจะไปสนทนากับดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตรองคณบดีคณะพัฒนาสังคมค่ะดรพิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันกิติมานะคะ
ครับครับคุณสุมาครับ
ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์เห็นได้เห็นความเคลื่อนไหวของการที่เร่งรีบที่จะมีการออกพรบนิรโทษกรรมในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่ามันก็คงเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้น โดยการผลักดันคือเริ่มต้นเนี่ยก็คงจะเกิดจากการผลักดันของกลุ่มเสื้อแดง ที่ เป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้มีออกพรบพรบนิรโทษกรรมเนี่ย มาอย่างค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดถ้าเราเรายังจำกันได้เนี่ยก็คือเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้ไปชุมนุม
อืม
ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลแล้วก็
ค่ะ
เรียกร้องให้ รัฐบาลเนี่ยออกพรบนิรโทษกรรมนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ความต้องการของกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าที่ผมติดตามที่เขาต้องการหลักๆเนี่ยก็คือว่า ต้องการให้นิรโทษกรรมของกลุ่มบรรดา มวลชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ เรียกร้องให้ นิรโทษกรรมกลุ่มที่เป็นแกนนำเท่าไหร่นัก ทีนี้พอกลุ่มนี้เขาออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ทางกลุ่มแกนนำนปชเนี่ย ก็ออกมาเคลื่อนไหวตามนะครับก็โดย
อืม
การเสนอให้ออกเป็นพระราชกำหนดไปเลยแล้วก็ทางพวกแกนนำนปชเนี่ยก็ เท่าที่ดูแนวทางในที่เขาเสนอเนี่ยคือเขาเสนอให้นิรโทษกรรมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมวลชนหรือแกนนำซึ่งคงจะรวมไปถึงทักษิณด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากสองกลุ่มนี้แล้วเนี่ย ที่จริงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์นะครับแต่ว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเขา เสนอโดยให้แก้รัฐธรรมนูญซึ่งก็รวมเรื่องของนิรโทษกรรมเข้าไปด้วย จากนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ย ทาง ดร.อุกฤษเนี่ยซึ่งถูกตั้งเป็นคณะกรรมการโดยรัฐบาลเนี่ยก็คงจะไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้เมื่อมีกระบวนการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
ของกลุ่มอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าอยู่นิ่งเนี่ยก็กลายมาเป็นว่าตัวเองก็ไม่มีผลงานอะไร
อืม
ก็เลยออกมาเสนอให้มี นิรโทษกรรมขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
และปรากฏว่า ในช่วงระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่าร่างของ ทางดร.อุกฤษเนี่ยก็ได้รับการพูดกัน
ค่ะ อืม
ค่อนข้างมากในสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าเนื่องจากว่าร่างนี้เนี่ยก็หลังจากที่ยื่นให้รัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ยื่นต่อให้กฤษฎีกา
อืม
ในการพิจารณาอยู่นะฮะ
คือเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ว่ามันเหมือนจะเป็นเหมือนเหมือนกับว่านะคะใช้คำว่าเหมือนกับว่าจะเป็นทางออกที่ดูดีสุดแล้วในการที่จะอ่ะไหนๆการทำเป็นการแกนนำออกไปนิรโทษกรรมให้กับประชาชน
ทีนี้เนี่ย
คนมองอย่างเงี้ยอาจารย์ว่ามันใช่ไหมคะร่างของคุณอุกฤษเนี่ย
คือคือประเด็นไม่ว่าไม่ว่าร่างไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะร่างของดร.อุกฤษเนี่ย คือเท่าที่ผมดูในรายละเอียดก็คือว่าคือมันมีความคลาดเคลื่อนในตั้งแต่ในเรื่องเรื่องของความ เหตุผลและก็ความเป็นมาแล้วนะครับ
อือฮึค่ะ
ความคลาดเคลื่อนที่สำคัญที่เขาหยิบย่างขึ้น หยิบยกขึ้นมาเป็นเหตุผลเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าประชาชนที่เคลื่อนไหวนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวภายใต้ความบริสุทธิ์นะต้องการความคิดที่ส่งเสริมประชาธิปไตย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ในทัศนะผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นการพูดแบบตีกลุ่มรวมมากเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เห็นจากข้อเท็จจริงว่า ในการเคลื่อนไหวของกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยมีกองกำลังติดอาวุธชัดเจนแล้วก็มีคนที่เคลื่อนไหวด้วย
อืม
ความรุนแรง และสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าจากการ พิจารณาขององค์การที่สำคัญ สามองค์กรของสังคมไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลก็ดีก็เคยตัดสินแล้วว่าการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็การศึกษาของคณะกรรมการของที่มีอาจารย์คณิต นนครเป็นกรรมการเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าเป็นการชุมนุมที่มีความรุนแรง
ค่ะ อืม
และก็มีการกระทำที่ผิดกฎหมาย แล้วก็รวมทั้งการ รายงานคณะกรรมการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิ์นะครับที่เคยมีว่าจะออกมาเผยแพร่เมื่อปีห้าสี่เนี่ยที่หลุดออกมาจากนักหลุดออกมาสู่นักข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในรายงานฉบับนั้นเนี่ยก็ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นการชุมนุมด้วยความรุนแรงและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่ารายงานของกรรมการสิทธิ์หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกเก็บเงียบถูกดองไว้ไม่ออกมาเผยแพร่
อืม ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า กลุ่มมวลชนต่างๆเนี่ยมีปะปนกันทั้งชุมนุมด้วยความรุนแรงแล้วก็อาจจะมีบางส่วน ที่อาจจะมาโดย ถูกชักจูงมาโดยไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการอ้างหลักการที่ผิดในการตีกลุ่มรวม และนอกจากนั้นเนี่ยในหลักการนี้บอกว่าถ้ามีการนิรโทษกรรมเนี่ย จะทำให้สังคมเกิดความสงบ ที่ผมก็ต้องตั้งคำถามว่า ตอนนี้เนี่ยมีใครได้รับความเดือดร้อน จาก เรื่องของการกระทำผิดในระหว่างการชุมนุมบ้างนะครับ
อืม แกนนำไงคะอาจารย์
ก็คงกลุ่มชัดเจนก็คือว่ากลุ่มก็กลุ่มมวลชนเสื้อแดงแล้วก็กลุ่มแกนนำเสื้อแดง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คงจะเป็นกลุ่มหลักแล้วก็อาจจะมีก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีทางกลุ่มพันธมิตรอยู่บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ที่โดนคดีด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ทางกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเขาไม่เคยเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรม เขาให้ใช้กระบวนการทางกฎหมาย
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่เรียกร้องให้เกิดนิรโทษกรรมและพยายามที่จะลบล้างกฎหมายเนี่ยก็คือทางกลุ่มเสื้อแดง
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดว่ากลุ่มเสื้อแดงเนี่ย ก็ กดดันเรียกร้องอยู่ตลอดให้มีการนิรโทษกรรมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่เรียนตอนต้นก็ไปชุมนุมกดดันรัฐบาลซึ่งเป็นพวกเดียวกับเขานั่นแหละนะครับให้ออกนิรโทษกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากบอกหากจะบอกว่าถ้าไม่มีพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะเกิดความไม่สงบ กลุ่มคนที่จะก่อความไม่สงบก็คงจะเป็นกลุ่มเสื้อแดงนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาคาดหวังว่าจะให้มีพรบนิรโทษกรรมขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ปมปัญหามันก็อยู่ที่ว่า ในแง่ของการนิรโทษกรรมเนี่ยในทางพวกเสื้อแดงเองก็มีการแยกออกมาเป็นสองกลุ่มชัดเจนนะครับคือกลุ่มแรกเป็นพวกกลุ่มนักเคลื่อนไหวเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการนิรโทษกรรม ให้กับมวลชนเสื้อแดง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มพวกแกนนำ แล้วก็กลุ่ม พวกที่อยู่ในรัฐบาลพวกนี้ต้องการให้นิรโทษกรรมทั้งหมดนะครับซึ่งรวมทั้งแกนนำและก็ ทักษิณด้วยนะครับ
ค่ะ
อันความความเห็นสองอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ไม่ไปด้วยกัน
อืม
เหมือนกันนะครับทีนี้พอไม่ไปด้วยกันเนี่ยมันก็กลายมาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ารัฐบาลเนี่ย ผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมเฉพาะมวลชนเสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
หรือว่า ผู้ชุมนุมที่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองหรือว่าเคยเป็นนักการเมืองเนี่ย ก็จะทำให้ทักษิณแล้วก็แกนนำแล้วก็บรรดานักการเมืองคนอื่นๆที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะไม่ได้ประโยชน์
ค่ะ
ทีนี้เมื่อคนเหล่านั้นไม่ได้ประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก ที่เขาจะผลักดันให้เกิดพรบนิรโทษกรรมขึ้นมา
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะจะให้เขาผลักดันพรบนิรโทษกรรมให้เป็นจริงเนี่ยก็คือหมายความว่าเขาก็จะต้องให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยที่เป็นแกนนำที่เป็นนักการเมืองแล้วก็รวมถึงทักษิณเนี่ยได้ประโยชน์จากนิรโทษกรรมด้วย
อืม
แต่ว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยโดยเฉพาะการที่จะให้ทักษิณได้รับประโยชน์เนี่ยก็จะได้รับการต่อต้านจากสังคมที่ค่อนข้างจะสูงและก็รุนแรง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าว่านิรโทษกรรมเนี่ย ไปรวมเอา กลุ่มบรรดาแกนนำก็ดีบรรดานักการเมือง ก็ดีหรือว่ารวมถึงทักษิณก็ดีเนี่ย มันก็จะเป็นนิรโทษกรรมที่สร้างความขัดแย้ง อย่างรุนแรงขึ้นมาในสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เป็นการนำไปสู่ความสงบนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่นิรโทษกรรม นะฮะไม่นิรโทษกรรมเนี่ย
อืม
ก็มีความเป็นไปได้ว่ามวลชนเสื้อแดงเนี่ย
ก็ไม่พอใจ
ก็จะ ชุมนุมแล้วก็สร้างความลำบากใจให้กับ
อืม
รัฐบาล
อาจารย์คะ
ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางที่พอจะเป็นไปได้แต่ว่าอันนั้นอันนี้เนี่ยมันก็จะต้อง
อ่าฮะ
เสียสละ หมายความว่า ทางทักษิณเองแล้วก็แกนนำเสื้อเองต้องเสียสละก็คือต้องนิรโทษกรรมมวลชนที่ไม่ใช่
ค่ะ แกนนำ
เป็นนักการเมือง
อืมอืม
นะฮะ รวมทั้งคนที่ ไม่ละเมิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
แล้วก็คนที่อาจจะกระทำผิดทางอาญาที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการชุมนุมไม่ใช่คนที่ตั้งใจกระทำผิด
อืม
คนเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะ ไม่หลังจากที่มีการนิรโทษกรรมเนี่ยก็คงจะไม่ไม่ชุมนุมอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คงเป็นปัญหาเพราะว่าทางกลุ่มนักการเมืองเองเนี่ยก็คงจะไม่ยอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ พอดีมันเวลาสั้นนะคะอาจารย์อาจารย์มองมีเวลาให้อาจารย์ประมาณอีกสักสองนาทีค่ะอาจารย์ว่าตกเอ่อถ้าในสายตาอาจารย์แล้วเนี่ยรัฐบาลจะทำเรื่องนี้ยังไงคะจะยื้อเวลาไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ
เออผมคิดว่า เขาคงจะยื้อเวลาครับ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าผลักดัน ให้มวลชนได้ประโยชน์แล้วก็นักการเมืองและทักษิณไม่ได้ประโยชน์เนี่ย
เขาก็ไม่ทำอะค่ะ
มันก็ เขาก็คงไม่ทำ
อืม
นะฮะแล้วก็ทักษิณก็คงไม่ยอม นะฮะ
<laughs>
หรือว่าถ้าให้ทำให้ทักษิณได้ประโยชน์ด้วย ก็จะถูกต่อต้านจากสังคม
ค่ะ อืมอืม
อย่างรุนแรงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลเองก็คงจะต้องสร้างความสมดุล ในเรื่องนี้อยู่การสร้างความสมดุลของเขาเนี่ยก็คือหมายความว่าเขาก็ รับเรื่องให้มีเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ยื่นไปที่กฤษฎีกาแล้วก็เตะถ่วงไปอันนี้ก็เป็นการแสดงให้บรรดามวลชนเสื้อแดงเห็นว่าก็ได้ทำบ้างแล้วนะไม่ได้อยู่เฉยเพื่อจะลดความ อึดอัดคับข้องใจของมวลชนเสื้อแดงลงนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำจริงจังอะไรนะเพราะถ้าขืนทำจริงจังแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลตามที่เขาต้องการ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะดึงเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาจังหวะโอกาสซึ่งอาจจะเป็นจังหวะโอกาสที่ในช่วงที่เขาอาจจะหมดวาระการเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่า ในช่วงดังกล่าวนั้นเนี่ย ก็คงจะ ไม่กระทบกระเทือนอะไรกับรัฐบาลมากนักนะครับเพราะถ้ามีกระทบกระเทือนอะไรก็สามารถยุบสภาได้เลยเพราะเวลาที่จะเป็นรัฐบาลอยู่มันก็เหลือน้อยแต่ว่าถ้าในตอนนี้เนี่ยถ้าขืนทำอะไรลงไปเนี่ยมันก็อาจจะกระเทือนกับเสถียรภาพของรัฐบาลและรัฐบาลเองก็เพิ่งอยู่ปีกว่าเองก็คงยังอยากจะอยู่ในตำแหน่งต่อมากกว่าที่จะสร้างเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไร้เสถียรภาพเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ งั้นก็แปลว่าทั้งรัฐบาลทั้งนปชเองที่เป็นแกนนำเองเนี่ยไม่ได้จริงใจกับมวลชนคนเสื้อแดงของพวกเขาเลยสิคะอาจารย์
ดูตามพฤติกรรมอย่างที่ว่าเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลก็ดีนะครับแกนนำนปชก็ดีเนี่ยเขาจับพวกเสื้อแดงเป็นตัวประกัน
ค่ะ
อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า ก็ยังไม่ออกนิรโทษกรรมให้พวกเสื้อแดงนั่นแหละ
อืม
แล้วก็พยายามใช้ความทุกข์ความทรมานของพวกเสื้อแดงบางกลุ่มเนี่ยมาเรียกร้องความเห็นใจต่อสังคม
อืม
นะฮะก็คือเหมือนกับใช้คนเหล่านี้เนี่ย เป็นตัวประกันให้คนเนี่ย ที่คัดค้านนิรโทษกรรมเนี่ย มาเห็นอกเห็นใจ
อืม
ประชาชนกลุ่มนี้ซึ่งวิธีการนี้เนี่ย <laughs> มันก็คงไม่ได้ผลเพราะว่าถ้าหากว่ารัฐบาลจะทำจริงแล้วเนี่ยโทษกรรมให้คน
ค่ะ
กลุ่มนี้จริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างจำแนกแยกแยะนะครับโดยเฉพาะคนที่โดนคดีเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นฝ่าฝืนฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินก็สามารถทำได้เลย
อืม ค่ะ
นะส่วนคนที่ก่อคดีอาชญากรรมก็ต้องมาดูเป็นกรณีกรณีไป
อืม อืม
ว่ากรณีไหนที่เป็นอาชญากรรมที่สืบเนื่องจากการชุมนุม นะฮะถูกกระตุ้นอารมณ์จากการชุมนุมแล้วหรือว่าอาชญากรรมแบบไหนที่จงใจกระทำโดยใช้อาวุธเนี่ยยิงเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่ายิงประชาชน
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็คงจะนิรโทษกรรมให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณดรพิชารัตนดิลกณภูเก็ตมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้ก็หมดรายการของหมดเวลาของรายการรู้ทันประเทศไทยเท่านี้นะคะดิฉันกิติมาธารารัตนกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ